ครับสวัสดีนะครับพี่ๆน้าๆนะครับทุกทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมช่อง YouTube นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับ ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ก็จะมาอัปเดตชุดเดือนพฤศจิกายนนะครับหกสี่นะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายังเหลืออีกสองท้ายนะครับ ก็จะเป็นยกยิงครับสองท้ายนะครับ ยังตัดไม่เสร็จนะครับ ทั้งหมดยี่สิบห้าท้ายนะครับ รวม รวมรวมทั้ง ท้ายเปล่านะครับ ที่ลูกค้าสั่งท้ายเปล่านะครับ ท้ายเปล่าก็จะมีอยู่สี่ สี่ท่านนะสี่ท่าน ก็จะมีพร้อมยิงก็ พร้อมยิงพร้อมใช้งานนะครับ จะมีทั้งหมด สิบแปดท่านนะครับ ชุดใหม่สิบแปดท่านมีค้างท่านหนึ่งนะครับ มีค้างอยู่สองท่านนะครับ เป็นยี่สิบนะครับ แล้วก็มี แล้วก็มียกยิงนะครับ ที่อนาวุธนะครับสองสองสองกระบอกนะครับ ยกยิง นะครับ ชุดนี้จะเป็น กำคอล่องนิ้วนะครับ ชุดนี้ กำคอล่องนิ้วจะเยอะหน่อยนะครับ ชุดนี้ นะครับ ก็แล้วก็มือสอด นะครับ จะเยอะนะครับ ชุดนี้จะเป็นกำคอล่องนิ้ว แล้วก็เป็นทรงมือสอดนะครับ จะเยอะนะครับ ถ้าเป็นกำคอธรรมดาชุดนี้มีแค่ห้าตัวนะครับ มีแค่ห้ากระบอกนะครับ ลำแรกนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็น เป็นประดู่แล้วครับประดู่ลายเสือติดกระพี้นะครับ นี่ เป็นประดู่ป่านะครับ ตัวนี้เป็นประดู่ป่านะครับ ติดกระพี้ลายเสือนะครับ ลายเสือนะครับ ดูฝั่งนี้นะครับ ไปดูฝั่งนี้ครับ โอ้
จัดให้เบิ่งดู
ครับนี่นะครับ
บ่ ไว้เนาะชุดนี้เนาะเฮ็ดเนาะ
อ๋อเวลาที่ได้ฮะ
นี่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 เห็นอยู่บ่ครับนี่นี่นี่
เดี๋ยวนี่
อ๋อ
นี่ <laughs> ฝีมือเพิ่นได้ได้
เบิ่งฝีมือครับเบิ่งฝีมือ
ฝีมือเพิ่นได้ฝีมือเพิ่นได้
โอ้ ไปบ่ส่วนเลย โอ้เป็นหลักลี่เอา โอ้ใหญ่ขนาดเดี๋ยวเทียบเบิ่งก่อน
ช่างมึงดูหาแต่ช่างมันอยู่ใส่ ฮะ
โอ้ยกลัว
ช่างเด้
ไปเอาออกยับออกไป
กู
ยับออกไปอีก หันข้างข้างมาดู เนี่ย อ๋อรูครึ่งเด้ออ่ะถือไปดูเทียบมึงดู <laughs> โอ้ใหญ่กว่าขวดอีกครับพี่น้องว่าไม่ใครยิง เจ้าโอ้
อืม สองตัวนี่มันหมดเลยได้
ตัว ตัว
สองบาท
เบาะ
ยิงพูดละสามบาท
ฝีมือครับ
อ่า
พี่น้องพ่อเฒ่า จัดแล้ว
ยิงพูดละสามบาท้
โอ โลครึ่งผมบอกไปสั่งดู
นักแต่แต่
โลสอง
ตีว่าโลสอง
โอ้ไอ้บ่แม่นโลสองฮะ
ต้มส้มแล้วตะแรงนี่เนาะ
เออ
ตรงนี้นะของกูก็จะซ้ำกูเนาะกูได้กูยิงโลเดียว
โล โลครึ่งฮะ
ต่อไปตะแรงมืออื่นมันไปใส่พุ่นแล้ว
อ๋อ
แต่ช่างอยู่ได้สัก
อื่น
อยู่ไส เจ้ายิงอยู่ไส
ยิ่งมองอัน
ว่าว่ามันบ่มีเราบ่ไปยิงพุ่นเลย
มองมึงใกล้ๆมองมึงเห็นปลาใหญ่แล้วมึงไปยิงขนาดมองเห็นบอกกอจานนะ
มองกูยิงถึกไหมหนนะดักโป้นะยิงปลาคอใหญ่
โอ
เออ
บ่หน
นี่แหละ
้
นะ
นี่ โอ้กูเห็นไกลได้ประมาณโยกกูพุ่นแล้วมันโดดสองเด็ดมันส่องกู หมูไปขึ้นหนกเจ้านี่ก็ค่อยยองไปค่อยโผล่ก็
<laughs>
นี่เลยแหละปุ๊บ
เออ
เลยโว้ย
บอกอยู่นี้มันกำลังไข่
โม เมาบ่ได้พูขึ้นมาบ่เจ้าย่างไปเห็นย่างไปเห็นบ่ได้แม่นบ่
เลี้ยวเห็นแต่มันแปลนเนาะวันนี้เห็นเลยเฮ้ย
บ่บ่ได้เผา
เฮ้ยแล้ว
ย่างไปเห็น
กูก็มูบเลยแหละวันนี้นกเจ้าแล้วกูก็ได้ตัวนี้หันเห็นทีแรกแล้ว นี่บักยิงก้อนมันตื่นก่อมันนี่ฮะในกอยังกอใส่อะนะฮะ
เออ เอาออกมาโซนแม่อาวุธฮะสิได้โซงดูให้มัน
เออไว้
มาโซงดู <laughs> อ๋อลึกขึ้นเอามาโชว์ลูกค้าดู
ฝีมือช่างเสได้นี่ได้ อ่า
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังออกไปบ่เห็นเออ อันนี้ครับ เอาท่านอนๆเนี่ยเออนี่แหละเออท่านี่แหละพอจัดแล้วบักลายเพิ่น นี่ครับ ยอดเลยโลกว่าโลครึ่งหมดเลย ตัวน้อยก็บ่ขาดเลยสามขีดขีดเนาะ หรือเออหรือครึ่งครึ่งโลพอ
หนักเลย บาทนี่โอ้ยคักเจินจังกับบุลุด
โอ้หมานขนาดดอกลาย <laughs> โอ้เอา
บาเดียวนี่เอ้ย นะ ไปก็
ยอด
ต้มส้มเลยจนทอดให้มันล็อกจนมันคู่กับต้น
เออ โอ้ย พอเท่าจัดแล้วพี่น้องเอ้ย
ฮะปาจังปาจัง
โลโลป่าย
ลุดมือกูเลยนี่ใส่กระบอกรีบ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 ลงเลย
เออ ซ้ำอยู่บ่ฮะ
คือแล้วกูมั่นใจโน่คอเข่าคัก
บ่ได้ซ้ำ
มั่นใจแล้วว่ารีบเอ้ยวะ
เออ กำลังรีวิวอยู่เพิ่นมาพอดี
เออเนี่ยว่าอยู่ไปดูดูวะวะ
อ๋อตัว ใหญ่คือปานปลาดูเนาะ
อืม
ใหญ่
มันประทึกเดชนะมันขึ้นสูงมันขึ้นนึ่ง
โอ้โห อืม โอ้ สัมภามือนี่ ว่าก็ว่าฮัลโหล โลครึ่งพูดเลย
วินบ วินบตีโลสอง
โอ้ยมันแม่นโลสองอืม
เนาะ เออมาสิเนา
ใหญ่ไปฮะ
คั่วเห็ดข้าก่อน โอ้ยหาแรงเขาได้แล้วว่าจะคั่วหนูสิแรง
เออ เดี๋ยว รีวิวให้ลูกค้าเบิ่งก่อน นี่ครับ กำคอนะครับออกตัวนี้ ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีสีมันก็จะตัวนี้นะครับประดู่ตัวนี้กำคอตัวนี้จะออกขาวๆนะครับขาวๆเหลืองๆส้มๆนะครับลายๆนะประมาณนี้ ก็ตัวนี้ประดู่แดง นะชุดนี้ไม้ที่ได้มามัน นะ หายากนะครับไม้ค่อนข้างที่จะหายากตัวนี้เป็นกระพี้เอ้ย เป็นสาธรนะครับตัวนี้ เป็นสาธรนะครับดำปิดปีนะครับ ประดู่ ประดู่นะครับเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับ ส่วนมากเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับนี่ อันนี้เป็น ของคุณอะไรไม่รู้นะครับตัวนี้เป็นเอผมจำชื่อไม่ได้เป็นสาธรเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นประดู่นะครับที่ตัดเสร็จเรียบร้อยมะลิดนะครับ ยกยิงแล้วก็ตัวนี้ นะครับเป็นไม้แดงนะครับตัวนี้แดงเก่าไม้แดงเก่านะครับเพราะว่าผมว่าจะทำใส่กับรางอลู รอติดตามแต่ผมว่ามันสวยนะครับไม้แดง สีรอบนอกมันจะออกดำๆน้ำตาลนะครับนี่ถ้าทำสีออกมาเสร็จมันจะคล้ายๆไม้พยุงดำนะครับมันจะออกน้ำตาลน้ำตาล เป็นไม้แดงเก่าสวยแน่นอน นะครับ ก็วันนี้นะครับเพิ่งเพิ่งตัดนะครับทั้งวันเลยนะครับเร่งเร่งตัดทั้งวันนะครับเร่งเลย นะครับเร่งเร่งตัดให้ลูกค้าทั้งวันนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะๆนะครับ นะครับ ก็น่าจะ รออีกแป๊บเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็จะเริ่มใสนะครับทีนี้ ใส่พรุ่งนี้ก็จะผมก็จะใส่ข้างนะครับใส่ข้างนะครับใส่ข้างใส่ บนนะครับแล้วก็ต่อท้ายนะครับ แล้วก็จะขัดขึ้นรูปให้นะครับ ชุดนี้เพราะว่ามันเป็นมือสอดนะครับเป็นมือสอดแล้วก็เป็นกำคอร่องนิ้วงานอาจจะ ไม่เร็วเท่าไหร่นะ เพราะว่า พวกนี้มันรายละเอียดมันเยอะนะครับเก็บรายละเอียดมันเยอะ เนี่ยครับถ้ามันติดกับพีมันจะสวยนะครับเนี่ยให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ถ้าประดู่เนี่ยถ้าอยู่ใกล้กับพีนะครับประดู่นี่อยู่ใกล้กับพีลายจะสวยนะครับให้ดูเป็นประดู่ นะครับ มันจะเป็นลายเส้นมันจะสวยนะครับนี่เป็นลายเสือนะ เป็นลายเหมือนลายสามมิตินี่นะครับมันจะสวย ให้ดูเส้นของมันเห็นไหมนี่ ลายเส้นของมันมันจะเยอะนะครับ ดูลายฝั่งนี้เห็นไหมครับ สวยครับ แล้วก็ตัวนี้เห็นไหมครับถ้ามันติดกับผีพวกนี้ถ้ามันอยู่ใกล้กับผีนะครับ มันจะเป็นลายเส้นนะครับไอ้เนี่ย นะครับลายลายลายแบบเนี้ยเนี่ยกับไอ้สามตัวเนี้ยเนี่ย เป็นไม้ประดู่แบบเดียวกันนะครับเป็นประดู่ประดู่ประดู่ลายนะครับประดู่ลายเหมือนกันแต่ไอ้สามท้ายนั้นมันจะอยู่ มันไม่ได้อยู่ใกล้กับผีเท่าไหร่นะ มันจะอยู่ตรงกลางนะครับตรงกลางแก่นนะครับนี่ ถ้าอยู่ฝั่งกับผีเห็นไหมครับ นี่มันก็จะลายลายนะครับแต่ถ้าอยู่ตรงกลางนะครับก็จะไม่ลายเท่าไหร่จะออกส้มๆลายๆนิดนึง นี่เห็นไหมดูรูปวนมันนะครับนี่นะครับ วนนะครับตัวนี้นะครับ ก็คลิปนี้เดี๋ยว ผมก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ นะครับ เดี๋ยวถ้าทำอะไรเสร็จ เดี๋ยวถ้าต่อท้ายเสร็จเริ่มขัดขึ้นรูปได้ท้ายหนึ่งท้ายหนึ่งสองท้ายเดี๋ยวผม จะอัปเดตให้ลูกค้า ลูกค้าได้ชมกันนะครับ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมกัน ชุดเอรายชื่อลูกค้าที่เริ่มทำชุดนี้ผมแจ้งไปทุกท่านแล้วนะครับ ก็คือแต่ถ้าท่านไหนที่ผมยังไม่ได้แจ้งไปก็คือ ยังไม่ได้ถึงคิวท่านนะครับนะครับผมยังที่ลูกค้าท่านไหนที่ยังไม่ได้แจ้งไปก็คือยังไม่ถึงคิวท่านนะครับ ก็ต้องรอรอแบบรออย่างใจเย็นๆนะครับเพราะว่าผมทำคนเดียวนะครับงานเลยล่าช้านะครับ งานเลยล่าช้าเพราะว่าดูนะครับนี่ ผมทำคนเดียวนะนี่ทั้งเดือนนะครับนี่นั่งทำนะ นะมันงานมันก็จะล่าช้าหน่อยเพราะว่า กว่ายิ่งยิ่งถ้าเป็นพวกมือสอดนี่ครับต้องผมต้องมานั่งกัดลายนะครับต้องมานั่งกัดลายกัด เก็บรายละเอียดเยอะกว่าพวกกำคอนะครับ นะครับผม นะครับราคานะครับถ้าเป็นกำคอผมจะขายพร้อมใช้งานนะครับ พร้อมใช้งานราคาจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็เป็นกำคอล่องนิ้ว นะ กำคอล่องนิ้ว พูดถึงเป็นไม้ประดู่ทั้งหมดนะครับกำคอล่องนิ้ว ราคา สองพันแปดร้อย นะครับ ถ้าเป็นมือสอดนะครับมือสอดจะราคาจะอยู่ที่ สามพัน นะครับ ชุดนี้ผมจะทำท้ายค่อนข้างที่จะใหญ่ๆใหญ่ๆหน่อยอะนะ นะครับเอาเป็นมาตรฐานไม่เล็กไม่ใหญ่นะ ก็จะอยู่ประมาณสิบสองเซนสิบสามเซน อย่างที่พี่ ไอพี่อะไรวะพี่สาครนะครับแกอยากได้นะ นะ ท้ายจะทำให้มันให้มันใหญ่ๆหน่อย นะให้มันดูสมส่วนกัน นะ นะครับ ราคาที่ผมแจ้งนะครับกำคอ สองพันห้าร้อย ร่องนิ้วกำคอร่องนิ้ว สองพันแปดร้อย ไอ้ทรงมือสอดเนี่ยทรงมือสอด sniper เนี่ย สามพัน ค่าส่งสองร้อยนะครับ แต่ถ้าเป็นนิ้วสอดนี่นะครับถ้าเป็นทรงนิ้วสอดเนี่ย นะครับราคาจะอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ นิ้วสอดผมขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับ ถ้าเป็นทรงนิ้วสอดทรงปืนศูนย์เนี่ยนะครับนิ้วสอดทรงปืนศูนย์เนี่ยนะครับผมขายที่ สามพันห้าร้อย มีค่าส่งสองร้อยนะครับ แต่แต่ส่วนมากครับบาง ผมก็ทำเหมือนกันแต่ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยได้สั่งมาเยอะนะครับทรงนี้ผมก็ทำได้เหมือนกันนะทำเหมือนกัน แต่ส่วนมากลูกค้าไม่ค่อยได้สั่งมาทรงนี้ส่วนมากจะสั่งมาเป็นกำคอ เป็นมือสอดเป็นกำคอร่องนิ้วนะครับส่วนมากนานๆที่จะมีมานะทรงนี้ทรงปืนศูนย์นะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม นะครับ ขอบคุณพี่ๆนะนะทุกๆท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับแล้วก็พี่ๆนะนะคนใหม่นะครับที่เข้ามาก็ อยากรู้นะครับอยากรู้อยากติดตามสำหรับมือใหม่นะครับที่อยากจะทำนะครับอยากจะทำหรือว่าหัดยิงแบบนี้นะครับก็เข้าติดตามที่ช่องผมไว้ได้เลยนะครับ นะครับทักมาถามผมตอบหมดนะครับ ถ้ามีเวลาตอบก็คือจะตอบได้เลยนะครับแต่ถ้ายังไม่มีเวลาตอบก็อาจจะเป็นวันหนึ่งสองวันประมาณนี้นะครับก็คือไล่ตอบ ถ้าลูกค้าอยากติดตาม ทางเอ ถ้าลูกค้าอยากติดตามนะครับทาง Facebook นะครับ Facebook ชื่ออิสระเว้นวรรคนะครับอิสระเว้นวรรคนิดนึงแล้วก็ภาพนะครับ เข้าไปเพิ่มเพื่อนได้อยู่นะครับแต่ ก็ได้ไม่เยอะนะครับเพราะว่าเพื่อนผมจะเต็มแล้วนะครับ แล้วก็ในกลุ่มในกลุ่มเพจ Facebook นะครับกลุ่มเพจ Facebook ในกลุ่มก็มีกลุ่มชื่อผมเป็นแอดมินกลุ่มอยู่ก็คือกลุ่มหน้าไม้ยิงปลานะครับผายิงหนูสกลนะครับ เข้าไปติดตามได้นะครับถ้าเป็น ไอ ดี ไลน์ ลองพิมพ์ช่างเสนะครับช่างเสสกลนะครับพิมพ์เข้าไปเลยหรือไม่ก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ แต่พอผมบอกให้ลูกค้าพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ เป็นเบอร์โทรศัพท์ลูกค้าบอกมันไม่ขึ้นนะครับลองพิมพ์เป็นช่างเสสกลดูนะครับ มันจะขึ้นลองมันอาจจะขึ้นนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ